สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามสายนะคะ อันนี้อันพามาดูดงดอกเอื้องนะคะ <laughs> อันนี้เป็นดอกเอื้องคำนะคะ หรือว่าดอกเอื้องหลวงเนาะ อันนี้เขาแก่แล้วนะคะ กระถางแตกนะคะ มีอายุประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ อันจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยายพันธุ์เนาะ น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 2 วันนะคะ อันซื้อกระถางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางเขานะคะ กระถางเขาแตกแล้วก็กิ่งเขาก็แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อก็จะมาแต่งกิ่งนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะแต่งกิ่งที่แบบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางลงใหม่เนาะ ใส่กากมะพร้าว ใส่อะไรเอ่ย ใส่ถ่านนะคะ มันจะมีเฉพาะกากมะพร้าวและถ่านแล้วก็ปุ๋ยนิดหน่อยนะคะ เขาไม่ค่อยดอกเลยนะคะ เพราะว่าเขาแก่เนาะ 7-8 ปีได้แล้วนะคะ ไอ้ดอกเอื้องดงนี้นะคะ ประมาณ 20 กว่าตะกร้านะคะ ตรงนี้เนาะ 20 กว่ากระถางนะคะ เดี๋ยวอันซื้อกระถางมา 20 ใบนะคะ ไม่รู้พอหรือเปล่านะ เดี๋ยวไม่พอค่อยไปซื้อใหม่นะคะ อันนี้เป็นดอกเอื้องพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ทางเหนือเรียกดอกเอื้องผึ้งเนาะ นี่เราจะเปลี่ยนกระถางดอกเอื้องกันนะคะ ต้องเอาขุยมะพร้าวมาสับๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ได้ประมาณสัก 10 กระถางนะ น่าจะไม่พอ เนี่ยสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยค่ะ ตอนแรกว่ามันนึกว่ามันจะงานเล็กๆนะคะ กลายเป็นงานใหญ่อะนะ พอสับกากมะพร้าวให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาย้ายกระถางนะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะ อันเห็นแป๊บเดียวเหมือนจะแค่แบบโยกย้ายกระถางดึงไอ้ดอกเอื้องออก แล้วก็มาหั่นหั่นหั่น แล้วก็อันตัดแก่ๆทิ้ง แล้วก็มาแยกแยกแล้วก็ใส่กระถางนะคะ อันนี้คือจินตนาการของเรานะคะ <laughs> โอ้ย ในความเป็นจริงอะยากมากๆเพื่อนๆ ดึงกระถางอะดึงมันไม่ออก ไม่ใช่ว่าเราไม่ทุบนะคะ กระถางถึงจะทุบก็ยังแกะยากนะคะ เพราะว่าต้นดอกเอื้องมีอายุ บางต้นมีอายุ 10 ปีนะคะ บางต้นก็เกินกว่านั้นนะคะ แต่บางต้น 2-3 ปีนี่จะดึงง่ายหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็มาตัดไอ้เนี่ย ไอ้ที่มันไม่มีใบอะตัดออกเลยนะคะ ที่เขาเคยดอกแล้วอะ เพราะมันแก่เนาะ กระถางหนึ่งก็มาแยกได้ประมาณ 4-5 กระถางนะคะ เพราะมันใหญ่มากๆ ก็พ่อถือว่าช่วยงานแล้วนะ <laughs> พ่อหาดินให้แล้วก็สับไอ้กากมะพร้าวให้นะคะ โอ้ย แบบอันก็นึกว่ามันง่ายๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนแรกก็จะทำเองนะคะ แล้วก็แม่ลงมาช่วยเนาะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะคะ งานพวกนี้อันไม่รู้นะคะ อันไม่เคยทำอะค่ะ เห็นแต่พี่ชายทำเนาะ พี่ชายทั้งคนโตคนรองเขาชอบทำนะคะ อันไม่เอาไหนเลยนะคะ อันไม่ชอบงาน อันเป็นคนชอบเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ ชื่นชมแล้วก็รดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยโอเคค่ะ แต่งานให้ลงมือทำอย่างเงี้ยไม่ชินค่ะ ไม่เคยทำ <laughs> ก็เลยทำไม่เป็นน่ะ คือเราก็คิดว่ามันง่ายๆเนาะ ก็แค่ดึงดอกเอื้องออกจากไอ้กระถาง แล้วก็เปลี่ยนกระถางก็ใส่ดินนิดหน่อยนะคะ ให้พอแบบรากติดเนาะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ แล้วก็กากมะพร้าวแล้วก็ถ่านนะคะ ถ้าเขาติดดีแล้วนะคะ ถ้ารากเขาเดินแล้ว เราก็อาจจะใส่ปุ๋ยของดอกเอื้องนะคะ อันนี้ปุ๋ยเฉพาะนะคะ เอาปุ๋ยอะไรมาใส่ไปเรื่อยไม่ได้เนาะ ดอกไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยเขาจะมีปุ๋ยเฉพาะของเขาเนาะ พืชผักสวนครัวก็เหมือนกันนะคะ เขาจะกินปุ๋ยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเหมือนเราเริ่มต้นเพาะชำเนาะ แต่ดีก็คือว่าต้นเขาโตแล้วนะคะ เอามาเพาะชำไม่ยาก เพราะรากเขาก็เดินพอสมควรแล้วเราไม่ได้ตัดรากทิ้งหมดเนาะ แต่ถ้าเขาปลูกดอกเอื้องขายอันเห็นเขาตัดรากจนเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้แม่บอกอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ <laughs> เราต้องผ่านผู้รู้ก่อนนะคะ อันก็ไม่เคยทำเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้ามันอยู่ประมาณขวบ2ขวบอ่ะ มันก็จะดึงง่ายๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ห่วงกระถางนะคะเพื่อนๆ เพราะอันซื้อกระถางมาแล้วเนาะ แล้วจะใส่กระถางดินเนี่ยกระถางเดิมไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนเขาปลูกอ่ะเขาต้นน้อยๆนะคะ มันก็จะเตี้ยๆเนาะ แต่อันนี้ถ้าเราเอาต้นสูงโดดไปใส่กระถางแล้วมันลอยค่ะ พอใส่กากมะพร้าวลงไปแล้วก็ไม่ได้ อันก็เลยซื้อกระถางดำมาเปลี่ยนนะคะ ให้รากเขาจะเดินง่ายๆเนาะ อันนี้มันแน่นเกินไปค่ะ ทั้งดึงก็แล้ว เอาไปแช่น้ำก็แล้วนะ ดึงก็ยากๆนะคะ บางต้นอ่ะ อันใช้เท้ายันค่ะ <laughs> มันไม่ได้ห่วงกระถางนะ คืออันก็ลองทุบกระถางแล้วนะเพื่อนๆ ไม่ออกอะค่ะ เสียบมีดไป1อันค่ะ มีดทำครัว ก็คือมันไม่คมแล้วค่ะ อันมาตัดแบบนี้เนาะ มีดก็แต่ละประเภทเขาก็ใช้ไม่เหมือนกันเนาะ มีดทำครัวก็คือมีดทำครัว มีดไดหญ้าคือมีดไดหญ้าเนาะ อันเอามาใช้ผิดประเภทก็ทิ้งมีดไป1อันนะ คมมันไม่ได้นะคะ มันเป็นมีดสแตนเลส <laughs> แต่ถ้ามีดอะไรนะ มีดเหล็กนี่เราเอาไปฝนได้ เอาไปลับมีดได้เนาะ ถ้าสแตนเลสก็ทิ้งไป <laughs> นะคะ วิธีปลูกก็เอากากมะพร้าวลงไปก่อนรองก้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะคะ ดินประมาณ 10% เนี่ยไม่ได้ใส่เยอะนะคะ แล้วก็จะวางเห็นไหม ดูแม่ดูตามแม่ก็ได้ค่ะ แล้วก็วางกล้วยไม้ลงไปนะคะ แล้วก็เอาถ่านวางลงไป แล้วก็เอากากมะพร้าวทับข้างบนอีกนิดหนึ่งนะคะ กากมะพร้าวจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ส่วนดินก็ทำให้รากมันเดินนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เฉพาะกากมะพร้าวกับขี้เลื่อยนะคะ หรือก็ กากมะพร้าวกับถ่านนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่มีเนาะ มีอย่างก็ใช้อันนั้นแหละ <laughs> แต่เวลาดอกนะโหดอกเอื้องคำที่ดอกสวยมากๆเลยเพื่อนหอมจนฉุนจนเวียนหัวเลยค่ะ เมื่อ10 ปีที่แล้วก็อันมาปีแรกๆเนาะมาที่แถวบ้านก็โหหอบมาฟุ้งเลยค่ะ ใครมาก็อยากได้นะคะ ดอกเอื้องคำจะดอก ช่วงสงกรานต์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแม่ญิงคนเหนือนะคะ สาวเหนือคือดอกเอื้องนะคะ ถ้าบอกว่าดอกเอื้องก็คือคนเหนือนะคะ <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของคนเหนือนะคือดอกเอื้องคำนะคะ แต่ถ้าดอกออคิดก็เป็นสัญลักษณ์ของการบินไทยนะคะ อันนี้คือดอกเอื้องคือไอ้ดอกเอื้องคำดอกเอื้องผึ้งนี่คือสัญลักษณ์ของคนเหนือนะคะ มันสวยและบอบบางแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ออกดอกฤดูแล้งนะคะ ที่บ้านนั้นกล้วยไม้เยอะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงประมาณมีนาเมษาเขาก็จะเริ่มออกดอกละ ดอกเอื้องซ้าย ดอกเอื้องตาควาย ดอกหางกระรอกนะคะ แล้วก็เอื้องผึ้งเนาะ เดี๋ยวก็รอเขาดอกเดี๋ยวอันจะมาอัปเดตให้ดูว่าบ้านอันดอกไม้เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่เป็นดอกกล้วยป่า บ้านใกล้ป่าเนาะ ก็ เวลาไปทำไร่ทำสวนมันก็จะติดตามต้นลำไยอะไรเงี้ย เราก็แกะมาเอามาปลูกที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้เพาะขายนะคะ เพาะไว้ดูเล่นก่อน แต่ไม่แน่นะ ถ้าอันอยู่บ้านนานๆก็อาจจะเพาะขายก็ได้นะคะ อันเวลาว่างเยอะนะคะ <laughs> ยังไม่มีการมีงานทำเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะเพื่อนๆ กลับมาอยู่บ้านได้8 เดือนเก่งมากๆเลยอะ คือเราเด็กในเมืองนะ เด็กในเมือง 100% เลยอะ ก็อยู่ในเมืองประมาณ 30 ปีเนาะ กลับมาอยู่บ้าน เหวอกินเหมือนกันนะคะ 2-3 เดือนแรก ตอนนี้เริ่มชินแล้ว ปรับตัวได้แล้ว และอันก็สามารถตื่นตี 5ได้แล้วนะคะ อยู่กรุงเทพมันตื่น 9 โมงโน่น <laughs> ออฟฟิศอยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็ตื่นไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก็เข้าออฟฟิศแล้วงานอันไม่ได้ตอกบัตรนะคะ ก็ไปออฟฟิศสายได้ให้เขาไปก่อนๆนะคะ แบบให้แอดมินภายในอะไรเงี้ย เขาไปทำงานกันก่อน <laughs> ส่วนเราก็อยู่ข้างนอกนะ เข้าสายก็ได้อะไรค่ะ งานอันสบายงานที่บ้าน <laughs> อันทำงานแบบขายประกันนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสโดยตัวแทนเข้าเวลาไหนก็ได้นะคะ เช้าๆก็เข้าไปแค่เคลียร์งานนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพเนาะ แต่มาที่บ้านก็ งานอันก็ซาลงนะคะ ซาลงประมาณ 70% เลยอะ เพราะว่าช่วงที่ดูแลแม่เนี่ยคือแทบจะไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ก็ข้อดีของงานอิสระก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องตอกบัตรอยู่ตรงไหนก็ได้ ที่สำคัญก็มีเครื่องมือในการทำงานเนาะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็อยู่ในโทรศัพท์หมดแล้วค่ะ ไม่ต้องพก paper หอบเป็นปึ้งเป็นปึ้งเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะ ก็ถือ iPad อันเดียวหรือโทรศัพท์อันเดียวแบบโทรศัพท์ที่ดีๆหน่อยอ่ะ ก็โหลดแอปโหลดอะไรได้อะไรเงี้ย ก็อันเดียวก็จบแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ทำงานผ่านออนไลน์นะคะ อยู่ตรงไหนมุมไหนก็ได้ของโลกนะคะ อยู่ต่างประเทศยังทำได้เลย อันนี้ก็มาปลูกไอ้ดอกไม้นะคะ มาขยายพันธุ์ดอกไม้แล้วก็เมาท์มอยกันไปด้วยเนาะ อย่าทิ้งอย่าขว้างกันนะ อันไม่มีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เติบโตมาด้วยกันนะ ช่อง YouTube เราเนาะ เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบยอดซับ 1 ซับ 2 ซับ อะไรเงี้ย พี่ๆที่โตมาด้วยกันนั้นก็ยังไม่ลืมนะคะ ครัวเตาฟืนเนี่ย <laughs> อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นเนาะ แม่ต่าย แม่ต่ายพาเพลินอะไรเงี้ย พี่โจ๊กอะไรเงี้ย คือทักทายกันตั้งแต่เราแบบเป็น FC กันตั้งแต่แบบยอดวิวหลักสิบอะค่ะ ยอดซับหลักสิบนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้ก็มาวางเรียงรายเห็นไหม <laughs> ได้ประมาณ 20 ไอ้กระถางนะคะ จาก 10 กระถางเนาะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ก็เอาเราเพาะชำใหม่นะคะ ก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แต่อันออกแนวขี้เกียจนิดหนึ่งนะคะ รดแต่ตอนเย็น <laughs> เพราะว่าตอนเช้ามันหนาวมากนะคะ แล้วหมอกก็ลงด้วย อันไม่ไหว แล้วก็ช่วงเช้าอันก็จะทำกับข้าว แล้วก็ทำคลิปนะ คลิปเป็นคลิปสั้นเนาะ คลิปสั้นทั้งหมดเนี่ยคือเมนูทำกับข้าวตอนเช้านะคะ เพราะแสงมันจะไม่ค่อยได้เนาะ แสงมันจะมืดๆหน่อย เพราะว่าหมอกลงแล้วก็มันจะปิดแสงพระอาทิตย์นะคะ เราใช้แต่แสงไฟฟ้านะคะ คลิปอันก็เลยอาจจะไม่สว่างมากเหมือนคลิปตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายนะคะ รอดูผลงานของอันนะคะ ประมาณปีนี้อันไม่แน่ใจว่าเขาจะดอกให้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราตัดรากถอนโคนเขาเนาะ แล้วก็เพาะชำใหม่นะคะ แต่ถ้าปีหน้าสวยแน่ๆนะคะ ดอกเอื้องคำนะคะ หรือว่าดอกเอื้องผึ้งนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวอันพาไปขุดแมงมันกับสอยไข่มดแดงนะ เข้าสู่ฤดูกาลแมงมันกับไข่มดแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คลิปวิถีไทยบ้านนะคะ อยู่บ้านอันก็ประมาณนะคะ อยู่เป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ